เครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศและการรักษาอธิปไตยทางอากาศ เพราะในยุคปัจจุบันภัยคุกคามมีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านภูมิรัฐศาสตร์เทคโนโลยีและยุทธวิธีกองทัพไทยจึงต้องมีอากาศยานที่สามารถตอบสนองได้ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศ การปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรและการช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต เครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ไทยกำลังพิจารณาและจัดหา ไม่ได้มีเพียงแค่สมรรถนะด้านความเร็วหรือการโจมตี แต่ยังรวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ระบบเรดาร์แบบ AESA การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ และความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ความสำคัญอีกอย่างคือการที่เครื่องบินรบเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อรองรับการรบสมัยใหม่ ซึ่งไม่ใช่เพียงการต่อสู้ระหว่างอากาศต่ออากาศ แต่ยังรวมไปถึงการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น การลาดตระเวนและการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการรบแบบไซเบอร์และอุปกรณ์ต่อต้านขั้นสูง เช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศสมรรถนะสูงหรืออาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล เครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่จึงต้องปรับตัวให้ทันกับความท้าทายเหล่านี้ การเลือกจัดหาเครื่องบินรบใหม่ไม่ใช่เรื่องขององค์การทุ่มงบประมาณเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์เพื่ออนาคต เพราะเครื่องบินรบหนึ่งรุ่นมักจะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า สามสิบ ปี การมีแพลตฟอร์มที่สามารถอัปเกรดได้อย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น กองทัพอากาศไทยมองไปที่เครื่องบินรบที่สามารถพัฒนาได้ในระยะยาว เช่นการติดตั้งระบบอาวุธใหม่การอัปเดตซอฟต์แวร์และการรองรับการทำงานร่วมกับระบบไร้คนขับอย่างโดรน ปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้งานเครื่องบินรบที่ถือว่าทันสมัยพอสมควร เช่น เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนที่มีความสามารถด้านการรบแบบหลายบทบาท multirole และเป็นเครื่องบินที่ขึ้นชื่อเรื่องค่าใช้จ่ายการดูแลรักษาที่ต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามการปรับปรุงฝูงบินให้ทันสมัยยิ่งขึ้นยังคงเป็นความจำเป็น เนื่องจากเครื่องบินบางรุ่นที่ใช้งานอยู่เริ่มมีอายุการใช้งานมากขึ้น และไม่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ เครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่ในอนาคตอาจมุ่งไปสู่การพิจารณาเครื่องบินยุคที่ ห้า หรือยุคที่ สี่จุดห้า ที่มีความสามารถใกล้เคียงเช่นการมีระบบล่องหน stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายทางทหาร และประสิทธิภาพด้านการรบที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของกองทัพไทยจากกองทัพที่พึ่งพาเทคโนโลยีต่างประเทศ มาเป็นกองทัพที่พร้อมปรับตัวและเชื่อมต่อกับมาตรฐานโลกอย่างแท้จริง การลงทุนในเครื่องบินรบยังเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในทางอ้อม เพราะเมื่อไทยมีเครื่องบินที่ต้องการการซ่อมบำรุง การผลิตชิ้นส่วนและการปรับแต่งภายในประเทศจะช่วยกระตุ้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการสร้างบุคลากรที่มีทักษะสูงในด้านอากาศยาน ซึ่งจะต่อยอดไปสู่ภาคอุตสาหกรรมพลเรือนด้วย สมรรถนะสุดล้ำของเครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีดิจิทัลและความคล่องตัวทางการรบ เช่นระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีความแม่นยำสูงและทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ อีกทั้งยังสามารถส่งข้อมูลต่อไปยังเครื่องบินลำอื่นหรือฐานบัญชาการได้ทันที สิ่งนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความได้เปรียบในการควบคุมสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งความสามารถที่โดดเด่นคือระบบการทำงานแบบเครือข่าย Network Centric Warfare เครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับเรือรบ ระบบป้องกันทางอากาศภาคพื้นและอากาศยานไร้คนขับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ หากเครื่องบินลำหนึ่งตรวจพบขีปนาวุธที่ยิงเข้ามา ข้อมูลจะถูกส่งต่อทันทีไปยังระบบป้องกันภาคพื้นหรือเครื่องบินลำอื่นที่สามารถสกัดกั้นได้ สิ่งนี้สร้างการป้องกันแบบหลายชั้นที่ยากต่อการเจาะทะลุของฝ่ายตรงข้าม ด้านอาวุธเครื่องบินรบใหม่ของไทยถูกออกแบบให้รองรับขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยไกล ทั้งในรูปแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น อีกทั้งยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ จี พี เอส ที่มีความแม่นยำสูงช่วยให้สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำโดยลดความเสี่ยงต่อความเสียหายข้างเคียง นอกจากนี้เครื่องบินยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันตัวเอง เช่นการปล่อยเป้าลวงการก่อกวนเรดาร์และการต้านการโจมตีไซเบอร์ สมรรถนะเชิงพลวัตเช่นความเร็วเหนือเสียง ความสามารถในการบินขึ้นและลงในรันเวย์สั้น และความคล่องตัวในการหลบหลีกก็ยังคงเป็นจุดแข็งที่ถูกพัฒนา เครื่องบินรบใหม่ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืนรวมถึงในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือการเชื่อมโยงระหว่างนักบินและระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เอ ไอ จะช่วยนักบินประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อน ปรับกลยุทธ์การบินและแจ้งเตือนภัยคุกคามล่วงหน้า ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ เอ ไอ ยังช่วยควบคุมโดรนร่วมรบ Loyal Wingman ที่บินข้างเคียงเครื่องบินหลัก ทำหน้าที่ลาดตระเวนหรือโจมตีเป้าหมายแทน การบำรุงรักษาก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เครื่องบินรบรุ่นใหม่ใช้ระบบตรวจสอบสุขภาพเครื่องบิน Health and Usage Monitoring System เอช ยู เอ็ม เอส ที่สามารถรายงานสภาพชิ้นส่วนและระบบต่างๆแบบเรียลไทม์ช่วยลดค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษา และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน การที่กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะเช่นนี้ไม่เพียงแค่เพิ่มความมั่นใจด้านการป้องกันประเทศ แต่ยังส่งผลเชิงจิตวิทยาไปยังภูมิภาค เพราะประเทศเพื่อนบ้านและคู่แข่งจะมองเห็นขีดความสามารถที่ทันสมัยของไทย สิ่งนี้ช่วยสร้างสมดุลแห่งอำนาจและการป้องปรามไม่ให้เกิดการรุกราน การจัดหาเครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่กับสมรรถนะสุดล้ำยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวของไทยในการยกระดับกองทัพอากาศสู่มาตรฐานโลก กองทัพไม่เพียงมองที่สมรรถนะของเครื่องบินเพียงอย่างเดียว แต่ยังพิจารณาถึงระบบสนับสนุนทั้งหมด เช่นฐานทัพที่ทันสมัยระบบซ่อมบำรุงอุปกรณ์ฝึกนักบินและการถ่ายทอดเทคโนโลยี นักบินไทยจะได้รับการฝึกฝนในระบบจำลองการบิน Simulator ที่สมจริงสามารถจำลองสถานการณ์การรบที่ซับซ้อนได้ เช่นการรบแบบ dogfight การหลบหลีกขีปนาวุธ หรือการโจมตีเป้าหมายที่มีระบบป้องกันหนาแน่น การฝึกเช่นนี้ช่วยให้นักบินมีความพร้อมสูงสุดก่อนขึ้นปฏิบัติจริง อีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงจากการฝึกด้วยเครื่องบินจริง อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือการร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารกับหลายชาติ ทั้งสหรัฐอเมริกา สวีเดน ฝรั่งเศส และเกาหลีใต้การจัดหาเครื่องบินรบใหม่จึงเปิดโอกาสให้เกิดการฝึกผสม การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและการสร้างความเชื่อมั่นร่วมกัน การเข้าร่วมการซ้อมรบร่วมเช่นคอบราโกก็ช่วยให้ไทยได้ทดสอบสมรรถนะของเครื่องบินในสถานการณ์ใกล้เคียงจริง ในด้านเศรษฐกิจการมีเครื่องบินรบใหม่ยังช่วยให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและน่านน้ำทางเศรษฐกิจ เช่นพื้นที่พลังงานในอ่าวไทยหรือเส้นทางการขนส่งระหว่างประเทศ ความมั่นคงด้านการป้องกันประเทศจึงมีผลโดยตรงต่อการลงทุนและความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ในมิติการเมืองระหว่างประเทศเครื่องบินรบที่มีสมรรถนะสูงคือสัญลักษณ์ของอำนาจและอธิปไตย การที่ไทยสามารถแสดงให้โลกเห็นว่ามีศักยภาพในการป้องกันตนเอง ย่อมทำให้ประเทศมีบทบาทที่มั่นคงมากขึ้นในเวทีโลก ท้ายที่สุดเครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า ความมั่นคงและความภาคภูมิใจของคนไทยสมรรถนะสุดล้ำที่มาพร้อมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการพัฒนาบุคลากรจะช่วยให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งทันสมัย และพร้อมเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในอนาคต